อย่าพอใจกับอะไรง่ายๆ เปลี่ยนมาใช้ Pepperstone โบรกเกอร์ชั้นนำจาก Australia เปิดให้บริการมามากกว่า 10 ปี ที่มีใบอนุญาต FCA ASIC CySEC DFSA และอีกมากมาย สภาพคล่องดี การันตีเรื่องความน่าเชื่อถือ สำหรับใครที่ชอบเทรดทอง Pepperstone มีสเปรดเฉลี่ย 15 จุด และสำหรับใครที่เป็นเทรดเดอร์สายคู่เงิน Pepperstone มีคู่เงินให้เลือกเทรดหลากหลายกว่า 60 คู่ แถมสเปรดต่ำสุด 0 pip ในบัญชี Razor ระบบเสถียร ส่งคำสั่งซื้อขายรวดเร็วไม่มี Requote รองรับแพลตฟอร์มการเทรดที่หลากหลายเช่น MT4 MT5 cTrader Pepperstone Trading App และที่นิยมที่สุดจะเป็น TradingView ที่สามารถวิเคราะห์และวางแผนเข้าเทรดได้ทันที หากท่านใดสนใจสามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ใต้ description ได้เลย สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ Zero to Hero Project โดย EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 11 ละหัวข้อในวันนี้นะครับก็จะมาทำ trade breakdown หรือว่าเป็นการแบ่งปันไอเดียในการเข้าเทรด ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับกราฟทองคำใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับของ broker Pepperstone นะครับซึ่งทาง Pepperstone เนี่ยก็เป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับเป็นโบรกเกอร์ที่ใหญ่อันดับต้นๆของโลกนะครับมีความน่าเชื่อถือสูงนะครับเพราะว่าเปิดมานานนะครับมากกว่า 10 ปีบวกๆแล้วก็ตัว license นะครับไม่ว่าจะเป็น ASIC FCA นะครับ CySEC ต่างๆ มีครบนะครับเรื่องความปลอดภัยนะครับเรื่องสภาพคล่องนะครับเนื่องจากเขาเป็นโบรกเกอร์ใหญ่ตัว liquidity หรือว่าตัวสภาพคล่องเนี่ยเขาไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยสบายใจได้นะครับและยิ่งไปกว่านั้นนะครับตอนนี้เขามี Thai Support แล้วด้วยนะครับเป็น Line Official นะใครยังไม่มีนะครับลองไปแอดไลน์ก่อนได้นะครับก็มีทีมงานชาวไทยคอยให้คำปรึกษาคอยให้คำแนะนำดังนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องการสื่อสารเลยนะครับถ้าเกิดใครสนใจและยังไม่มีบัญชีนะครับสามารถเปิดบัญชีเทรดผ่านลิงก์ใต้ description ได้เลย เอาละทีนี้กลับมาเข้าเนื้อหากันต่อจากกราฟเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าราคาเขามีการเลือกทางในการเบรกเป็นเทรนขาขึ้นต่อไปนะครับเนื่องจากว่าตัวโครงสร้างหลักก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นนะครับดังนั้นการเบรกชุดนี้นะครับในระดับ 4 ชั่วโมงก็ถือว่าเป็น major structure นั่นเอง ซึ่งจากในรูปเนี่ยณบริเวณตรงนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่า ตอนนี้ราคามันอยู่ในเฟสของ higher time frame run นะครับก็คือเป็นการสร้าง expansion ชุดนี้นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเข้าเทรดได้มี 2 กรณีก็คือ 1 ในกรณีแรกนะครับไป follow ตัว medium time frame order flow ในการหาโอกาสที่จะเข้า buy อะไรแบบนี้ หรือว่า 2 นะครับหาโอกาสที่จะเทรดสวน sell ลงมานะครับเพื่อที่จะคาดหวังตัว major pullback อะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าทีเนี้ยการเทรดสวนมันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะครับเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าราคาเนี่ยจะเริ่มพักตัวเมื่อไหร่ ก็ต้องรอดูตัว structure ในอาจจะ 15 นาทีลงไปอะไรเงี้ยเริ่มเกิดการเสียโครงสร้าง เราค่อยหาโอกาสที่จะเข้า sell ได้นั่นเอง ทีนี้เราได้ไอเดียคร่าวๆแล้วว่าฝั่ง buy นะครับในระดับ 4 ชั่วโมงยังคงได้เปรียบอยู่เนาะเรามาซูมกันดูนิดนึงนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าราคามีการพักตัวเล็กๆนะครับ เป็นการสร้างตัว fractal pullback นะครับ แบบนี้แล้วก็มีการสร้าง demand ระดับ 4 ชั่วโมงก็มี 2 กรณีคือ 1 นะครับ ราคาลงมาไม่หลุดนะครับ แล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อจากตรงนี้นะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็น structure ของระดับ 15 นาทีในการ retest แล้วก็ไปต่ออะไรแบบนี้ หรืออีกกรณีหนึ่งนะครับ ถ้าราคาเนี่ยมัน break low ลงมานะครับ แล้วมีการสร้าง supply หรืออะไรแบบนี้ หรือว่าใน medium time frame ใน 15 นาทีลงไป มีการเสียโครงสร้าง มีการสร้าง supply นะครับ มันก็อาจจะเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าราคาเนี่ยอาจจะเริ่มทำการ pull back แล้วนะครับ หรือว่าเริ่มมีการพักตัวนะครับ ก็อาจจะขึ้นมาไม่ผ่านแล้วก็ปรับตัวลงไปได้อะไรแบบนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู 15 นาทีกัน 15 นาทีนะครับ จะเห็นได้ว่าราคามีการพัง minor low ลงมา ก็เท่ากับว่าเป็นการ confirm major high นะครับ จุดนี้ปุ๊บ ดังนั้นก็มีอยู่ 2 กรณีคือ 1 นะครับ ราคาต้องการขึ้นต่อก็คืออาจจะพัง minor low แล้วก็มารับของที่บริเวณนี้นะครับ และปรับตัวขึ้นต่อเพื่อสร้าง ROF กับ 2 นะครับ ราคาต้องการที่จะสร้าง higher time frame pullback หรือว่าราคาเนี่ยต้องการที่จะทำลายโครงสร้าง 15 นาที เพื่อสร้าง 4 ชั่วโมง pullback อะไรแบบนี้ก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับ ที่จะขึ้นมาไม่ผ่าน supply นี้นะครับ แล้วก็ปรับตัวลงไปนั่นเอง แต่ทีนี้ราคามันถูกส่งมาจากบริเวณใกล้ๆ extreme แล้วแหละนะครับ อาจจะเป็นโซนนี้นะครับ อาจจะเป็นโซนนี้ก็คือลงมาใช้ซ้ำหรือว่าเราจะมองว่าตรงนี้ส่งของไปแล้วนะครับ แล้วลงมากวาด sell side liquidity อีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็ buy มาแหละแบบนี้โซนนี้นะครับ แล้วก็เป็นแผนที่ส่งไปในห้อง private Telegram ด้วยนะครับสำหรับคนที่สนับสนุนตัว ebook Mechanical SMC 1.0 หลังจากที่ได้ออเดอร์แล้วก็ TP บริเวณนี้ไปแล้วนะครับ ผมก็รอดูว่าระหว่าง Major กับ Minor หรือว่า Demand กับ Supply เนี่ยฝั่งไหนจะมี power มากกว่ากัน ซึ่งในกรณีนี้นะครับก็กลายเป็นว่าตัว Supply เนี่ยเขาสามารถส่งราคา break low ลงไปได้นะ ชุดนี้นะครับมีการส่งราคา break low ลงไปได้ ซึ่งก็ทำให้เกิดตัว minor BOS นั่นเอง แล้วเราก็ได้ตัว supply ใหม่ ก็ตีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ จริงๆก็ถ้าใช้เงื่อนไข buy to sell อะไรเงี้ยนะครับ เราก็ตีชุดนี้ก็ได้นะครับอ่ะประมาณนี้คร่าวๆเนาะ แล้วก็รอดูนะครับว่าราคาขึ้นมาทดสอบแล้วเนี่ยจะมีการ เกิด confirmation ให้เราได้เข้า sell ไหม ส่วนตรงเนี้ยจริงๆ ถ้าจะให้สวยนะครับ มันควรที่จะ break major low ให้มันจบๆไปเลย ซึ่งเราก็จะได้ตัว major bearish ใช่ไหม แต่ตอนนี้ major มันยัง bullish อยู่ ดังนั้นเนี่ย ก็ ยังไม่ได้ชัวร์มากนักนะครับ เราอาจจะต้องดูตัว confluence เพิ่มนะครับ อย่างในตัว 4 ชั่วโมงอะไรเงี้ย ซึ่งพอเรามาดูในระดับ 4 ชั่วโมงก็จะเห็นได้ว่าตรงเนี้ย ราคามันมีการ break ตัว fractal low ไปแล้ว ซึ่งก็จะทำให้เราได้ 4 ชั่วโมง bearish CHoCH แบบนี้นะครับ ได้ 4 ชั่วโมง bearish CHoCH ก็เป็น สัญญาณบ่งบอกว่า เฮ้ย ถ้าเกิดราคามันขึ้นไม่ผ่าน high นี้นะครับ ตัว supply ชุดเนี้ย ก็อาจจะมีการปรับตัวลงได้ อะไรประมาณนี้นะครับ อย่างที่กล่าวไปตอนต้นคลิปเนาะตรงนี้เป็น supply นะครับ ราคา เบรกขึ้นมา retest นะครับ แล้วก็ต้องมารอลุ้นว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยระหว่าง demand กับ supply เนี่ยอะไรจะชนะ เราได้ 1 confluence เพิ่มก็คือของ 4 ชั่วโมงใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็รอราคาขึ้นมาทดสอบ supply ของเรานะครับ แล้วก็ หาโอกาสที่จะ sell นั่นเอง ซึ่งตรงนี้นะครับอยากให้สังเกตนิดนึงว่า supply ชุดนี้นะครับถึงแม้ว่ามันจะส่ง BOS ได้เนี่ยแต่เราเห็นอะไรไหมครับ ตรงนี้มันไม่สามารถส่ง break major low ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยตัว supply เนี่ยก็ถือว่ายังกึ่งๆเป็น weak supply นะครับ เนื่องจากมันทำลายตัวโครงสร้างย่อยได้ก็จริงนะครับ แต่เขาทำลายโครงสร้างหลักยังไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเขาจะลงเนี่ยเราอาจจะรอการกวาด buy side liquidity เหนือบริเวณ high หรือว่าเหนือบริเวณ supply ก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่ามันก้ำๆกึ่งๆว่าเป็น weak high อะไรเงี้ย ถ้าเกิดเราไปเทรดในจังหวะนี้เราอาจจะโดนกวาด SL ไปก่อนรอบหนึ่งก็ได้ อันนี้ก็เป็นจุดข้อระวังนะครับ เราเห็นไหมตรงเนี้ยมันเหมือนมี trend line liquidity อยู่ด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็รอราคาเนี่ยมันขึ้นมานะครับ แล้วก็หาโอกาสที่จะ เทรด sell ลงไปอะไรแบบนี้ หลังจากนั้นพอราคาเนี่ยขึ้นมาแตะโซนนะครับ เราก็มารอดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมเข้าไม้แรกไปบริเวณนี้นะครับ ตรงนี้ น่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ TP ประมาณนี้นะครับ เป็นโมเดลในเล่ม 2.0 นะครับของ LC Entry เนาะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะงงว่า เฮ้ย ทำไมผมเข้าก่อนนะทำไมไม่รอกวาดเหมือนตอนที่บอกตอนแรก คือจริงๆแล้วเนี่ยมันถ้ามันเกิดโมเดลเนี่ยสำหรับผมมันก็เทรดได้นะครับแต่ว่าอันนี้คือเป็นกรณีแผนสำรองมากกว่า ทีนี้ราคาก็ขึ้นไปเลยนะครับ ก็ผมก็โดน SL ไปก่อนนะครับ ก็ไม่เป็นไร ก็รอดูนะครับว่าราคาเนี่ยมันจะฟอร์มลักษณะยังไงอีกนะครับ มีการกวาด buy side นะชุดนี้นะครับ ผมก็ sell ลงมาเลย อีกรอบหนึ่งหลังจากที่ราคาเนี่ยมันขึ้นไปกวาด ตัว buy side liquidity เรียบร้อยแล้ว ก็ sell ลงมา ประมาณนี้ ก็ กดปุ๊บ TP เลยนะครับ และนี่ก็เป็นตัวอย่าง Trade Recap นะครับ ที่ผมได้ลงไปในกลุ่มอีกเช่นเดียวกัน ก็จบกันไปนะครับสำหรับ Trade Recap หวังว่าจะมีประโยชน์กับพี่ๆทุกคนนะครับ หากใครชอบก็อย่าลืมฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้อีกต่อไป แล้วพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ